ศุภาลัย เอเลแกนซ์ พหลโยธิน ห้าสิบ โดยบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่โดดเด่นที่เปิดตัวขึ้นมาในเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานี่เองครับ โครงการนี้นะครับตั้งอยู่ที่ถนนเทพรักษ์นะครับ แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานครของเรานะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยว สาม ชั้นเลยนะครับ โครงการนี้นี่อยู่ติดถนนเทพรักษ์เลยนะครับ มีพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ของเราเนี่ยครับ ก็สำรวจพบว่าโครงการนี้เนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หน่วย ขายไปแล้ว สามสิบเอ็ด หน่วย หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือโครงการที่ถือว่าค่อนข้างที่จะขายดีเลยนะครับ จากการสำรวจของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับยังพบว่าโครงการนี้ที่เป็นบ้านแฝดสามชั้นนี้เนี่ยครับมีขนาด เริ่มต้นเนี่ยครับ สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร อันนี้ขาย สิบสี่ ล้าน ถ้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรขาย ประมาณ สิบเจ็ด ล้านหกนะครับ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตรเนี่ยครับขายประมาณ ยี่สิบ ล้าน และใหญ่สุดนะครับ สี่ร้อยหกสิบหก ตารางเมตร ขายประมาณ สามสิบ ล้านครับ นับว่าเป็นโครงการคุณภาพที่เปิดตัวขึ้นมาในเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ของเราได้สำรวจไว้ครับ